โดยไม่ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก เพื่อให้ทรงสามารถเข้าไปเยี่ยมราษฎรได้ใกล้ที่สุด และพระราชทานถุงยังชีพได้อย่างทั่วถึง ครั้งนั้นมีพระราชดำรัสปลอบขวัญประชาชน ความตอนหนึ่งว่า โดนด้วยกัน จมด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกัน ช่วยและปลอบใจซึ่งกันและกัน ไปรอดด้วยกัน ร่วมพัฒนาฟื้นฟูด้วยกัน พระมหากรุณาด้านต่างๆ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระราชทานแก่ประชาชน พระราชฤทัยอาทรห่วงใย
ทำแบบนั้นแหละ
ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุข
เออเอาเหรอเออ
กับราษฎรในยามประสบภัย ล้วนเป็นประจักษ์พยานแจ่มชัด
เอาเลยดึงอึ๊บ
ถึงพระเมตตาและความผูกพัน
ค่อยๆเออนั่นแหละเออ
ที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์และแผ่นดินไทย